ถึงวันนัดกำหนดนะไวพจน์ก็มา
มาเอ
อะไรเล่า
อ ก็มา
ฮะ
ก็มา
ก็ฉันคนสุพรรณฉันพูดนะ
ไม่ต้องอะ ถึงวันนัดกำหนดเอาไวพจน์ก็มาร้องไป
เหรอ ถึงวันนัดกำหนดไวพจน์ก็มาแม่เจอก็ว่า กันไม่ไหว
มันเว้ย
พอตั้งวงไว้เผื่อให้ปูเสือไว้ท่าว่าน้องมัวนั่งทางขาเชียวน้องคอยใครอุ้ยตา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 ยเอาอะไรมาพูด
อ่า
นั่นน่ะปากหรือตูด
ปักปักปักไม่ใช่ตุ๊ด
ปาก
ปัก
นั่นน่ะปากหรือปากถ้าเรื่องออกจะตายว่าเจอคนรู้จักละน้องก็ทักไทยถามจะพูดจานะลวนลามเป็นผู้ชายปากร้ายพูดทางแข้งทางขาพอนังฟังแล้วขวยเขินเขิน
ฮะขวขวยเขินขวยเขินให้มันชัดๆหน่อย
ฮะ เสียงไม่ค่อยดี
ให้มันชัดๆเดี๋ยวท่านผู้ฟังจะหาว่าหยาบ
เสียงมันแห้ง เหรอ พูดทางแข้งทางขาฉันฟังแล้วเขินสมัยนี้เราเจริญอย่าพูดจาเหลวไหลควรจะมีสัมมาคารวะ อุจจาระปัสสาวะ
เฮ้ยเอาสัมมาคารวะอย่างเดียวพอ
ควรจะมีสัมมาคารวะ จะพูดจานะเลอะละก็ใช้กันได้ก็เมื่อไรจะถือว่ามีปากน้อยก็สักจะพูดใช้คำหยาบไม่หยุดนี่มันจะยุ่งกันใหญ่พูดจาหยาบคายพูดทางแข้งทางขา
เออ แล้วทางขา
ถ้าไม่ทางแกจะออกมาได้อย่างไร
เออ
ได้อย่างไร
โอ้เล่นหนักขนาดนี้กันเลย
นี่เล่นของจริงอ่ะ
โอ้
ถ้าหนีบว่าละแย่เลย
โอ้ ว่าน้อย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 หน่อยให้มันน้อยน้อยหน่อยน้องนาง
เป็นไรไป
ว่าน้อยน้อยนะน้องนางอย่าเสียงดังคอยด่าคอยพูดคอยจานะอย่าเพิ่งคิดน้อยใจ ว่าน้อยใจแม่นวลน้องท้องหล่อนะพี่นะล้อพูดเล่นอย่าแกว่งเอวมาโดนเอ็น
เฮ้ย
อะไร
ร้องยังไง
นะ
นี่ใครทะลึ่งกันแน่ ร้องดีๆได้ไหม
อ๋อ อ๋อเมื่อกี้ฉันร้องผิดแล้ว
คนอะไรมีเอ็นไม่ใช่งัวใช่ควาย
เออร้องใหม่ร้องใหม่แม่นวลน้องทองหล่อนะพี่นะล้อพูดเล่นอย่าตัดเด็ดให้มันกระเด็นไหลพี่ต้องเสียดายโอ้ย
ร้องใหม่ สูงนี่จริงๆแย้มเอ็งอดบ้าหลังบ้าน
เพราะพี่รัก
เอ็งอุดหลังบ้านไวพจน์ไว้นะ
ไอ้อย่าแมงอุดไว้นะ เพราะพี่รักเจ้าหรอกนะพี่จึงหยอกเย้าแย่พี่ไม่กวนรังแกเลยขยับเข้าไปใกล้แม่ไม่เจอกันนานสามวันกว่ากว่าดูแม่สวยสู้ซาหน้าตาผ่องใสดูแม่สวยสู้ซาแล้วหน้าเงยจะเสียบดูแม่สวยสู้ซาเห็นแล้วหน้าอยากเสียบ เอาไหมแยม
ตำรวจไวพจน์จะแทงฉัน
ยังไว้ก่อน
นี่ถ้าจะลดเสียงมันก็ได้นะสงสารเหลือเกิน
ดูแม่สวยสู้ซาหน้าตาเรียบเรียบดูสมบูรณ์พูนเพียบอือสะโพกพึ่งผายดูส่วนเว้าส่วนโค้งแลดูลงตลอด
อ้าวไม่ได้
อยากประกบนอนกอดและเอาหัวเข่าเข้าไปกายว่า
ทะลึ่งใหญ่ทะลึ่งใหญ่
มันว่าเยี่ยมเลย โอ้วันนี้นพพรเป็นลูกคู่ด้วย
อ่านครเสียงดี
โอ้ ดูผุดผาดหน้าผากดูที่พักชายพกเออ
แม่ชายพก
ดูระหว่างสะโพกและแม่มันหน้าผาดดำผายเอ้ย เอ้ยนะมันหน้าผาดจริงแล้วไม่น้องจริง
เดี๋ยวหยุด ให้แก้มาสิ
ทำไมอ่ะ
หน้างี้แดงเลยค่ะคุณผู้ฟังคะแดงจนเขียวเลย
ก็เองขึ้นสูงพี่ก็ต้องร้องสูงนะสิ
แหม บอกว่าสงสารกันแต่ไวพจน์ ตะเบงใหญ่ไข่หด
เฮ้ยตาเบงใหญ่เสียงมันจะหด
ย้อยหยด ตะเบงหน้าเขียวเลย ดูส่วนว้าวนอส่วนโค้งว่าแลดูลงตลอดอยากประกบนอนกอดยกขาขึ้นกาย
ใช่แล้ว
ดูผุดเผือดหน้าหน้าผากดูที่พักชายพกดูถึงวางสะโพกจะมาพาดดำพายหยุดก่อนช้าก่อนอย่าใจร้อนสิแกอย่างนี้เงานะงอแงพูดแบบมักง่ายเปรียบเปรยปากเปราะระวังสีที่ติดปาก
เออสีสีเฉยเฉยสีเฉยเฉย
นาสิกนาสิก
ระวังสีติดปาก
เปรียบ <laughs> ไม่รู้ จะดัดมาก
ร้องให้มันดีๆ
อย่าเปรียบเปรยปากเปราะระวังสีติดปากหน้าด้านไม่กระดากเดี๋ยวโดนดีจนได้ เห็นผู้หญิงชอบแย่แกต่อแย่ผู้หญิงอะทำหน้าเลอะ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 ทำหน้าเลินโทษ
หน้าเลื่น
ทำลอกแหลกเหมือนลิงอะจะทำทะเล่นนะอวดลายว่าผุดเผือดหน้าผากหน้าที่พักชายพกมาดูถึงวางสะโพกจะขอพาดดำพายเดี๋ยวแม่ก็แก้ผ้าให้จูบที่ชายพกเออ
เออ
แม่ชายพกเผยให้เห็นสะโพกแล้วตบด้วยใบพาย
เอ ย โอ้โหมัน
เอาไม่เล่าเอาไม่แกแน่
มันดุเดือดเหลือเกินนะแม่คุณ
ก็มันลูกอ่อนมันห่วงโลกมัน
โอ้โห มันร้ายจริงนะนางคนเนี้ย สู้เขาไหมแยม
สู้สิ
นพพรเอาไหม
สู้สิ
เอาไหม
เอา
ลุย
ลุยขึ้นหน้าขาตามหลังนะ
เออ
เออมันแหม่ขวัญใจไปไหนวะกูอยากอยากจะล่อกับขวัญใจว่ะ
ทำไมทำไมอ่ะ
อ๋อขวัญจิตคนเดียวก็หน้าเขียวแล้วพดเอ้ย
เออ เออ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 
ไม่ต้องคร่ำครวญ
แม่ดุเดือดหน้าดูแล้วพี่ต้องขอโทษด้วยโอ้แม่ดอกแพงพวยพี่ต้อง
นี่เอาดอกอื่นได้ไหม
ฮะ
เอาดอกอื่นได้ไหม
ก็ขวัญจิตมันเขียนอย่างเงี้ย
ขวัญจิตเขียนเหรอ
เนี่ยขวัญจิตเขาเขียนนะ
มันจะบ้าหรือไง
บทประพันธ์ของนางขวัญเกลียวจิตเขียนนะ
มันมันจะบ้าหรือไงแพง
มันจะบ้า
แพงควยเลยเหรอ
นี่ตามศัพท์ของพจนานุกรม
โอ้แพงควยเอ้า
เออ ดุเดือดหน้าดูพี่ต้องขอโทษด้วยโอ้ไม่ดอกแพงพวยแล้วพี่ต้องขออภัยพี่ขอเตือนสติและอย่าโมโหลืมตัวพี่นักหลอกแกล้งอยู่ว่าหรอกนะแม่คนไอ้นั่นใหญ่อะ
บ้าทะลึ่งอะไรใหญ่
ก็ขวัญจิตเขาเขียนนี่แหละ
ขวัญจิตอีกแล้วฉันไม่ได้เขียนอย่างนั้นนะฉันจำได้นะ
อ๋ออย่างนั้นอีตอนนี้สงสัยไวพจน์เขียน
เอออย่า
เอ้ยพี่นายอกแกล้งอยู่หรอกนะแม่คนสวยใหญ่
อย่ามาหลอก เออแหมดีจริงดีจริงดีจริง
อย่าปากกล้าด่าชายจะมีภัยอาภัพจะถูกลวงของลับมีแต่อันตรายเพราะน้องน่ะเป็นหญิงอย่าอวดหญิงพยองอย่าปากชาวเปิดช่องจะเสียท่าผู้ชาย
ไม่กลัว
เพราะผู้ชายเดี๋ยวนี้มีอยู่หลายชนิด พี่ขอเตือนขวัญจิตให้เจ้าจงเข้าใจ เอ็งด่าเขาคมคายเขาเจ็บใจจดจำเอ็งพลาดท่าแล้วเขาจะทำจะเดินก้นกระไทยนี่นะ
ลองดูเซ่ลองดู
อ่า ถ้าไม่ได้ด้วยเลเขาก็ต้องเอาด้วยคนถ้าไม่ได้ด้วยมนเขาก็ต้องเอาลูกไม้เขาจะลูบแข้งลูบขา ถึงหัวเข่า
แล้วหัวเข่า
เดี๋ยวก็เผลอเปิดเบ้าให้เขารอสบายเอ
บ้า
้ย
เออเจ้าปากตะแกรงหนีบไหมเจ้าปากตะไคร้หนีบมา
เฮ้ยเพี้ยนนะ นี่ผมนะนี่ผม
ฮะ ผมไม่หนีบจะหนีบอื่นจะทำไมเสีย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ แกเขียนเองก็จะเชี่ยวร้องเกินเนี่ย
ปากตะแกรงหนีบไหมปากตะไคร้หนีบผ้า
ที่พา
อย่าโมโหโกรธาเลยพ่อหนุ่มไทยแม่ปากเปราะเกินการณพ่อพันปักกิ่งขอบคุณที่เตือนหญิงพี่ก็เป็นคนใหญ่สู้อุตส่าห์สั่งสอนน้องจะสังวรระวังไม่ปากพลอยพูดพลั้งฉันก็กลัวมีภัยเพราะผู้ชายเดี๋ยวนี้มีอยู่หลายชนิด สารพัดมีพิษผู้หญิงต้องแพ้พ่ายโบราณบอกไว้ว่าผู้ชายผู้ชังทั้งผู้หญิงผู้ยังมีตัวอย่างเล็กใหญ่
ฮะ
ดูกันให้ทั่วได้รู้ชั่วรู้ดีดูกิริยาพาที
ว่าดีว่า ฮะ
ดูหัวดูท้าย
บ้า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 
ต้องดูให้นะหมดตัวดูทั้งหัวทั้งหาง
บ้า
ถ้าเป็นชายแต่กงกลางใช้ไม่ได้
ฮะ
ชายดีชายชั่วชายมั่วปากเหม็นชายโลนเป็นเลน
เฮ้ยชายอะไรวะชายโลน ร้องให้ดี
คนโบราณเขาโลนเลน
ท่านผู้ฟังเขาไม่รู้จักว่าโลนเลินอะไรนะ
โลนเลนสมัยโบราณไง
อ๋อโคลนเลนก็ว่าไปสิว่าโลนเลน
ชายดีชายชั่วชายมั่วปากเหม็นชายเป็นโลนเป็นเลนชายนาชายไรมีกันทั้งชายทุ่งเขานี้ก็ชายทาแต่ชายไวพจน์นั้นหนาดีกันกว่าใคร
โอ
เป็นชาย้สะอาดเอี่ยมอ่องว่าหญิงจองประจำเป็นชายดีไม่ต่ำผู้หญิงลงจะตายไวพจน์ไม่ใช่ชายทุ่งไวพจน์ไม่ใช่ชายท่า
เออเอ้ย
แต่ไวพจน์นั้นชายพา อนามัย
เอ้
สะอาด
หยุดหยุด
สะอาด
หยุดหมด
สะอาดบริสุทธิ์
ไม่เอาเขาไม่เอา
เอาสะอาดนะ
ไม่เอาร้องแบบนี้เขาไม่เล่นด้วยหรอก
เขาต้องอบน้ำยานะ
ตัวเขียนเองแล้วตัวก็ว่าเขาเจ็บเจ็บแสบแสบ อย่างนี้เขาไม่ร้องหรอกแล้วคนอัดบันทึกเสียงก็อัดเรื่อยเจ้าป๋าเสียเฮียเสีย
นี่ไม่ได้ ป๋าอัดไปเถอะนานๆฉันจะได้สักที
เบรกบ้างสิทำไมถึงปล่อยให้เขาว่าผมเอาว่าผมเอา
ก็แก้เอาสิ แก้เอา
ตายเลยนะในห้องบันทึกเสียง ประยงสติวลิโอเนี่ย ฮะ
พูดไม่ถูกก็อย่าไปพูด
เนี่ยคุณเสียเนี่ยฝีมือชั้นหนึ่งนะ
ก็ใช่สิอัดเราดังมาหลายเพลง
แล้วทำไมถึงปล่อยให้ขวัญจิตด่าผมเอาด่าผมเอาอย่างนี้ถูกต้องเหรอ
อ่าฉันติดสินบนน่ะฉันติดสินบนน่ะ
เฮ้ยไม่กลัวแหยมเราก็มีของดี
เอาเลย
ถ้ายอมแพ้แล้วยอมแพ้นอนลง
ไม่ไม่ยอมไม่ยอมแม่โวยพูดเพราะละหน้ากระดอกสักตูมเออ
แล้วสักตุ๊บ
แม่เนื้อเหลืองหน้าลูกยายพี่ลงอะไรน้องรู้เรื่องโบราณหลักการเก่าๆ
รู้สิคะ
พี่สู้หกตัวเจ้าแม่ช่างเก่งเหลือใจเรื่องผู้ชายหลายชนิดจริงๆนะน้องแต่ชายอย่างพี่รับรองว่าไม่เป็นอันตรายพี่เป็นชายดีไม่เคยมีเรื่องเสียไม่กินเหล้าเมาเบียร์ทั้งที่ ไม่กินเหล้าเมาเบียร์ฟังพี่อธิบายพี่ไม่ใช่ชายทุ่งพี่ไม่ใช่ชายท่าและพี่ไม่ใช่ชายนาและพี่ไม่ใช่ชายไรโอ้โหเขียนดีจังว่าคนเขียนเนี่ยเนาะ
ไม่ต้องกลัว เออ เออ
เอ้ยแล้วพี่ไม่ใช่ชายทุ่งแล้วพี่ไม่ใช่ชายท่าแล้วพี่ไม่ใช่ชายนาแล้วพี่ไม่ใช่ชายไร
ด
พี่ไม่ใช่ชายทุ่งและพี่ไม่ใช่ชายท่าพี่ประเภทชายผ้าเอ้ยอนามัยอ้าว
ี ฮ่า ยังไง
ร้องไปยังไง
ทำไมเขาเผลอไปงั้นวะน่ะ
ถ้าจะชอบมั้ง
สวยแล้วนะ
เอ้ยพี่ไม่ใช่ชายผ้าตามที่ว่าไว้ พี่เป็นชายชาตรี ทำไม
เอาเอาคำใหม่สมัยใหม่อยากรีเลย
สมัย
ชาตรี
สมัยแม่ฉันเป็นเพลงแซวแม่ฉันต้องชายชาตรีนะ
แม่อ่ำนะเหรอ
เออ
พระพุทธนะเหรอ
เออ
เออ
พี่เป็นชายชาตรีชายดีไม่ด้วน
เออ
พี่เป็นชายล้วนล้วนไม่มีปนอะไร
โอ้โห
หน้าตาเนื้อตัวเป็นชายชั่วทั้งตนอ้าว
โอ้ใช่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 
ร้องไปยังไงนี่มันเข้าตัวเราแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่
ร้องใหม่
มันเผลอวะ
เอ๊ะ ดีจัง
ปล่อยจังหมูนี่นะ
ดีจัง
เอาใหม่อ่า
พี่เป็นชายล้วนล้วนไม่มีปนอะไรหน้าตาเนื้อตัวเป็นชายทั่วทั้งตน
เออ
ทั้งเออ ว่าหน้าตาเนื้อตัวเป็นชายทั่วทั้งตนทั้งข้างล่างข้างบนของพี่เป็นผู้ชาย
ก็
พี่เป็นชายทั้งล่างและมันทั้งใหญ่ทั้งลำเออ
แล้วทางหลัง
และถ้าไม่เชื่อน้องลองคลำดูก็ได้
ไม่เอา ไม่เอาเลยไม่เอาเลยใครจะไปครับ
มาลองคลำดูซิมาลองคลำดูซิ
ไม่เอา
อะไร
ทะลึ่งทะลึ่งท่านผู้ฟังคะ
ก็บอกให้ หยุด
ดิฉันไม่เอาแล้วล่ะเอามือฉันไปโดนอะไรไม่รู้นิ่ม
ก็บอกให้ลองคลำดู
ๆไม่คลำไม่คลำบอกแล้วกันมันเป็นยังไง
นี่ยังแค่นี้นะนี่ยังยังให้แค่คลำนะมัน
ไม่คลำ
มันมีอีกตอนหนึ่งนะ
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
เฉพาะไอ้นั่นละโตเท่าลูกฟักทอง
<laughs>
แล้วไอ้นี่ละเท่ากระบองเอ้ยกระบองขวางควายเอ
ว้ายตาย
้ย มาคำดูคำดูแล้วเจ้าจะรู้จริง
ไม่เอา พอพอ ทะลึ่ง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 เออ
หยุด อะไร
หยุดหยุดเดี๋ยวนี้นะพี่ไวพจน์
อ่าฮะอ่าฮะ
อย่าทำเลี้ยวรถแล้วมาพูดทะลึ่ง
อ่าฮะอ่าฮะพี่แกล้งอำอย่าทำเอ็ดอึงอ่าฮะอ่าฮะเก้าเดือนท้องตึงดีออกจะตายอ่าฮะ
พอพอพอ
อ่าฮะ
พอพอ
พอแล้ว
นี่เพลงอีแซวอะไร
อ้าวก็ไม่รู้ดิ
ต้องร้องเรื่อยเปื่อยไปไง
ก็ความมันน่ะมัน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 ไม่ขึ้นใครออกใครหรอก
โอ้โหนี่เล่นโบราณเลยแล้วเนี่ย
อาฮะต้นตำรับอ่า
โอ้โห แหมเก่งจริงๆเกริ่นนะเนี่ย
อ่า นี่เกริ่น
นี่มันปรบไก่สมัยโบราณเลยนะเนี่ย
อ่ะมันต้องอย่างนั้นสิ
แล้วเก่งเมื่อไหร่ไม่บอก
เราต้องยึดหลักโบราณไว้
นี่เป็นมานานแล้วเหรอ
โอ้โห ขนาดฉีดยาสามเข็มหัวยังแดงกลำอยู่เลย
ไม่ใช่แหมถามว่าเป็นเพลงเนี่ยมานานแล้วหรือ
อ้าวเป็นสิเป็นมานานแล้ว
นี่เพลงชอยเกริ่นนะเนี่ยนะ
อ่า
โอ
ลูกลูกนี่ลูกศิษย์ในไหวเหมือนกันนะ
้ เออในไหวไหน
ในไหวโน่นพันลี
เออพันลี